2 1 ไป
ครับติดฐานนะครับ
ไม่มันเหนียว ดู
กรรมการ จุดที่มันผู้เชี่ยวชาญเรื่องการจับเวลากลางคืนอยู่แล้ว
เปิดไฟแรงมาก
ผู้ใดเปิดไฟยังอยู่ข้างๆยืนยัง
นี่นะครับเป็นจุ
โอ้
ดอยู่ในควันนะครับ
ไฟมาส่องเบิ่งบ่ โอ้บ่ได้ใส่ไฟหรอกล่ะเลยมันไต่ไฟลงมาอยู่
นะครับส.ประมวลทรัพย์บวกเทพประดิษฐ์นะครับ
ลงบ่ไกลครับ
เห็นทุกวินะครับบางนี่ปวดเหนียวแห้งตอนนี้ เป็นเวลาของเหนียว
เป็นหน่วยติดฐานไปได้บ่ค่อยสุดนะครับ บินได้บ่ไกล
เดี๋ยวรอลงมาต่ำกว่านี้ก่อน
ถูกต้อง อยู่หมองพื้นขาวๆแบบพี่น้องเบิ่งเข้าไป นี่แหละปัญหานี้ก็รถเปิดไฟมากนี่แหละ กับความต้องโกกันนะ กับรถทางนี่ดับไฟกันเด้อ รถทางนี่ดับไฟก่อนนะครับ
เบานะครับเบา
ครับตอนแต่ชัดเจนมาอยู่ครับเดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งตาเบาครับลงบ่ไกลครับ
ลงบ่ไกลนะครับลง
มันจากภาพขาวๆมันเป็นเริ่มเป็นภาพเท่าแล้ว เพียงแต่ว่าแสงมันหน่อยนะยกกล้องขึ้นมาก็เห็นเลยครับเพราะว่ามันลงไกล
มาขาฟ้า
ตามแนวทางของถนนนี่เลยนะครับ ถ้าบ่ไกลครับบ่ไกล มันจะเป็น ถ้าตาเป้าก็เบิ่งได้เด้อพี่น้อง ถ้าตาเป้านี่เบิ่งได้นะครับตอนนี้ได้200กับ5วิผ่าน
205 วิผ่านไป
นี่มันสิอยู่แนวถนนเลยพี่น้อง แนวเดียวกันกับถนนนี่แนวไปเลยมันสิเป็นหมองป่าสีดำๆกับคนเท่าๆน่ะพี่น้อง เบิ่งไป ผู้ใดล่ะ โอ้คือเนาะ เบิ่งเดือนละเทื่อพ่อผม มองพื้นขาวๆแล้วมันสิเป็นย้อยแล้วมันสิมีต้นแดงขาวผู้ยุอยู่นั่นเด้อมันสิลงมาหันละ
บานมืดด้วย หนูนี่หนูนี่ 30 หนูนี่หนูนี่ นี่คอนไปแกล้งขาวๆนี่หน่อยนี่ นี่ตั้มๆนี่
ขาวๆน้อยๆเป็นเผือกนี่เด้อ อย่างเขาเลย เห็นแล้วเห็นแล้ว เผือกมา ครับตาเป่าตับเลย
ใส่ใส่
ตาดีเลย
นี่ไฟนี่นี่ บ่ผ่าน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 ครับนี่จานครับลงมาบ่เกิน20
เอากล้อง
แม่นประมาณ300
นี่60นี่60นี่ นี่เราไม่หาต้นตาล
เขามืดแล้วเขามืดแล้วนี่
กลับมาหาทางเข้า สิเป็นเผือกกับเงินคือต้นตาลไปนี่เนาะ ต้นตาลต้นที่อยู่ถนนนี่เด้อ
ได้อยู่ประมาณ ได้อยู่ประมาณนั้น 300
ถ้าจะเป็นงาน
เออ 80 หรอ
แต่มันอยู่มาทางด้านขวาของต้นตาลครับ
ตั้มๆนี่แนมอยู่ว่าหั่น
บักไก่บักเป้นี่เดี๋ยวย่างไปเอาตัวนี้ก็ได้ บักไก่ครับ
มันเห็นลื่น
ดึง เท่าไหร่นี่ เบิ่งกันนะ แยงไฟเบิ่งกันนะ 295 จบการรายงาน